ยังสงสัยอยู่ว่าความรักของผมอะสำหรับผมเนี่ยมันคืออะไร จน มาวันหนึ่ง เรามาเจอคนคนหนึ่ง เราไม่ต้องเป็นนิยามเลยว่าความรักคืออะไร เพราะเรารู้สึกได้เลยว่า เรารักเขา
ถ้าความรักมุมมองเนี่ยอาจจะเป็น สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องทุกครั้งที่เราเจอหน้าเขาแล้วอยากรู้สึกว่าอยากเจอหน้าเขาทุกวัน อยากอยู่กับเขาตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามว่าเรารักเขารักยังไง ผมว่า ผมอยากจะเรียกว่าเป็นความใส่ใจและเอาใจใส่ แล้วก็การดูแลและเสียสละมากกว่า
ความรักเรามันจะเกิดจากความเป็นเพื่อนกันมากกว่า ไม่ได้แบบว่าเข้ามาจีบแบบ เออชอบนะอะไรอย่างเงี้ย
เดีย เหมือนมาเติมเต็ม ความสนุกสนานและสีสัน ให้กับชีวิต ทำให้เรา สนุกสนานแล้วก็ มีอารมณ์ร่วมหรือชื่นชอบไปกับเขาได้
ก็เหมือนเขามาเติมเต็มชีวิตเราให้สมบูรณ์ขึ้น ทุกวันนี้เหมือนเราอยากเดินไปด้วยกันมากกว่า อยากเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ อยากให้เขาอยู่ข้างๆอยากให้เขารู้สึกว่า เขาอยากอยู่กับเราอยากเดินไปด้วยกัน
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียว มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงตอนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร
อยากดูแลเขา พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเขาจะอยู่ข้างเราเสมอ
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสัก
อยากจะบอกเดียว่ารักเดียนะ
แต่
แล้วก็จะ พยายามทำทุกอย่างให้ เดีย มีความสุข เต็มใจที่จะ ดูแลเขาเราก็เชื่อว่าจะจะพยายามทำทุกอย่างให้เดียมีความสุขนะครับ ความรักคือทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับเดียใช่ครับ
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง